กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ช่วงนี้ประเทศไทยเราโรคระบาดโควิด -19 แรงจังเลยค่ะ ข้าวยากหมากแพง หากท่านผู้ชมท่านไหนที่กำลังอยู่ในภาวะเครียด ซึมเศร้า ควรตั้งสติให้มาก แล้วก็เลือกดู เลือกฟัง ในสิ่งที่ไม่เป็นพิษ เป็นภัยกับตัวเองนะคะ อย่างน้อยก็ยังมีธรรมชาติที่สวยงามให้เราได้ดูได้เห็นอยู่นะคะ จงเข้มแข็งและอดทน เดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านไปค่ะ ดังเช่นหลักธรรมที่ว่าเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปค่ะ ไม่มีอะไรจีรัง และก็ยั่งยืนค่ะ เพื่อเป็นการเสริมกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน sarathai จึงนำดอกชบาสวยๆมาฝากนะคะสำหรับคลิปนี้ที่บ้านท่านผู้ชมมีดอกชบาสีอะไรกันบ้างคะ พูดคุยกันได้นะคะ ดอกชบาเนี่ยเขามีชื่อภาษาอังกฤษด้วยนะคะ เขาชื่อว่า Shoe Flower Hibiscus Chinese Rose ค่ะ เขาจัดอยู่ในวงเดียวกับฝ้ายนะคะ เช่นเดียวกับพวกกระเจี๊ยบแดงกระเจี๊ยบเขียวนะคะ โดยที่ชบานั้นนะคะ เขามีต้นกำเนิดมาจาก3แห่งค่ะ คือมีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีน ประเทศอินเดีย แล้วก็ในหมู่เกาะฮาวายค่ะ ความสวยงามของดอกชบานั้นนะคะ ในต่างประเทศให้สมญานามดอกชบาว่า เป็นราชินีแห่งไม้ดอก เมืองร้อนเลยค่ะ และก็ยังจัดเป็นดอกไม้ประจำชาติของประเทศมาเลเซีย จาไมกา รวมไปถึงรัฐฮาวายอีกด้วยนะคะ ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในการนำมาทัดหูหรือแซมผม โดยเฉพาะหากท่านผู้ชมท่านใดที่เคยไปเที่ยวเกาะฮาวาย แล้วได้ร่วมทำกิจกรรมระบำฮาวาย ก็จะไม่พลาดที่จะใส่เสื้อ หรือชุดที่มีลายดอกชบา แล้วก็นำดอกชบามาทัดหูค่ะ ชบาเนี่ยเขาจัดอยู่ในกลุ่มของไม้พุ่มขนาดกลางนะคะ มีใบค่อนข้างมนรี มีปลายแหลม ขอบของใบจะเป็นจักเล็กน้อย และก็มีทั้งสีเขียวเข้มแล้วก็สีเขียวอ่อนค่ะ เมื่อเราทดลองขยี้ใบดูนะคะ จะมีเมือกเหนียวๆออกมาค่ะ ส่วนดอกของชบา มีทั้งกลีบชั้นเดียว แล้วก็หลายชั้นนะคะ หากเป็นชั้นเดียว ปกติจะมีกลีบดอก 5 กลีบ มีก้านเกสรอยู่ตรงกลางดอก 1 ก้าน ลักษณะของกลีบดอกชบา จะมีขนาดใหญ่ มีหลายสี ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีแดง สีแสด สีเหลือง สีม่วง สีชมพู และก็สีอื่นๆ ผสมกันก็มีนะคะ โดยเราสามารถแบ่งดอกชบาออกเป็น 3 ลักษณะด้วยกันนะคะ คือ ดอกชบาบานแบบรูปถ้วยค่ะ ดอกบานเป็นรูปแผ่แบน และก็กลีบดอกบานเป็นแบบแผ่โค้งค่ะ หากสนใจอยากจะขยายพันธุ์ก็สามารถทำได้นะคะ ด้วยการปักชำก็ได้ การต่อตาก็ได้ หรือว่าการติดตาก็ได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งการเสียบยอดก็ได้นะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ เล่านิทานเรื่องดอกชบาให้ฟังนิดนึงนะคะ คือในอินเดียสมัยโบราณนะคะ เขาเล่ากันว่าทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายจะนิยมสวมสร้อยคอลูกปัดกันค่ะ และอยู่มาวันหนึ่งมีหญิงสาวที่ยังไม่ได้แต่งงานเสียชีวิตลงค่ะ ขณะที่ทำพิธีเผาศพ พ่อแม่ก็นำเสื้อผ้าเครื่องประดับแล้วก็สร้อยคอลูกปัดของลูกสาว ใส่ลงไปในกองไฟด้วยค่ะ พอหลังจากเปลวไฟดับลงนะคะ เกิดสิ่งมหัศจรรย์ขึ้นค่ะ คือมีดอกไม้ต่างๆเกิดขึ้นจากเครื่องประดับของผู้หญิงคนนั้นนะคะ อย่างเช่นปิ่นปักผมกลายเป็นดอกกุหลาบ สร้อยลูกปัดกลายเป็นดอกชบาค่ะ และคืนนั้นหญิงสาวก็ไปเข้าฝัน ให้ช่วยนำพวงมาลัยดอกชบา ไปถวายเทพเจ้าให้ด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม และโปรดกดติดตาม สวัสดีค่ะ